สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา Sleep Home Factory Outlet ศูนย์รวมของสินค้าที่นอนโซฟาและสินค้าอื่นๆ อีกครบครัน จะพามาแนะนำกับโปรโมชั่นสุดพิเศษราคาสุดคุ้ม ซื้อที่นอนพร้อมเตียงขนาด หก ฟุต พร้อมโซฟาปรับได้ สาม ระดับ ราคาทั้งหมดนี้เพียง หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ ที่นอนพ็อกเก็ตสปริงรุ่น Liona ขนาด หก ฟุต เพิ่มประสบการณ์สุดพิเศษแห่งการนอน มาพร้อมทั้งผ้าหุ้มที่นอนช่วยป้องกันไรฝุ่นแบคทีเรียและเชื้อรา รองรับน้ำหนักได้เยอะ และยังสามารถโอบรับสรีระการนอนได้อีกด้วย ในส่วนของโซฟารุ่นเบสิกทำมาจากวัสดุหนังพิเศษทำให้สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และยังมีออปชั่นปรับพนักพิงได้ถึง สาม ระดับ ปรับ ศูนย์ องศาเพื่อการนอน สี่สิบห้า องศาเพื่อเอนหลังสบาย หรือมานั่งท่าปกติที่ เก้าสิบ องศา และทั้งหมดนี้ราคาเพียง หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จากปกติราคา สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท
Wow.
และถ้าหากต้องการสินค้าพร้อมโปรโมชั่นพิเศษตัวอื่นๆ หรือต้องการเข้ามาดูสินค้าตัวจริง สามารถเข้ามาดูได้ที่ Sleep Home Factory Outlet มาดูกันเยอะๆนะครับ